ช่วง Tip and Trend โดยอาจารย์ Chusak Dechkriengkraikun กูรูด้านการตลาดของเมืองไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับใน2ครั้งก่อนเราได้คุยถึงเรื่องธุรกิจค้าส่งนะครับ คุยไป2ค้าแล้วครับก็คือการบริหารคู่ค้านะครับกับ การบริหารสินค้าจากคู่ค้ารายหลักที่เราซื้อเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะบริหารสินค้ายังไงเพื่อลดการสูญเสียนะครับแล้วก็เอาสินค้าที่เป็นที่ต้องการของตลาดเนี่ยมาจำหน่ายให้กับเครือข่ายร้านค้าปลีกของเรานะครับในครั้งนี้ครับเราจะคุยในเรื่องของการบริหารร้านค้าครับการบริหารร้านค้าเนี่ยจะมีร้านค้า2ประเภทนะครับก็คือ1เนี่ยค้าส่งจะขายให้กับซาปัวซึ่งซาปัวเนี่ยจะมี ค้าส่งด้วยนะครับแต่เป็นค้าส่งรายย่อย นะฮะ ในกลุ่มที่2เรียกว่าขายกับโชห่วยซึ่งโดยปกติร้านค้าโชห่วยเนี่ยก็อาจจะมาซื้อกับหน้าร้าน <coughs> ของค้าส่งนะครับมาซื้อกับหน้าร้านของค้าส่ง สำหรับ ซาปัวมักจะเป็นลักษณะของร้านค้าส่งอาจจะมีรถวิ่งเอาสินค้าเนี่ย ส่งไปถึง ซาปัวโดยตรงนะครับจะมีอยู่2ลักษณะก็คือเอาสินค้าทำโลจิสติกจาก warehouse ของธุรกิจค้าส่งไปส่งให้ซาปัวประการแรกนะครับประการที่2ลูกค้ารายย่อยอาจจะมาซื้อถึงหน้าร้านค้าส่งซึ่งโดยทั่วไปหน้าร้านค้าส่งก็อาจจะมีหน้าร้านนะครับเป็นคล้ายๆกับสินค้าแพ็คสินค้าลังก็ไปหยิบได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นนี้ก็จะมีลูกค้าอยู่2ประเภทเมื่อการบริหารสินค้าที่ต่อจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็จะมีสินค้าที่ต้องมีราคาลังนะฮะราคาแพ็คราคาปลีกนะครับแล้วก็ราคาลังจะกำหนดเท่าไหร่นะครับราคาแพ็คกำหนดเท่าไหร่ราคาปลีกกำหนดเท่าไหร่นะครับ การบริหารลูกค้าเนี่ยครับเมื่อก่อนเนี่ยธุรกิจค้าส่งเนี่ย แค่เอาสินค้าซื้อมาแล้วขายไป ไม่ได้คำนึงถึงในแง่ ของการ add value เท่าไหร่นะครับเพราะหลังจากที่มีธุรกิจค้าส่งนะฮะที่เป็นเชนเข้ามาทำให้ธุรกิจค้าส่งไทยต้องปรับตัวครับเป็นมืออาชีพมากขึ้นมันการบริหารลูกค้าเนี่ยจะเริ่มทวีความสำคัญทวีความสำคัญยังไงครับเขาไม่ได้ขายแค่สินค้าแล้วครับ เขาขายความสำเร็จในการทำธุรกิจค้าปลีกให้กับโชห่วยตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจค้าส่งจะต้องทำตัวเป็นพี่เลี้ยงครับให้กับโชห่วย ทำตัวพี่เลี้ยงก็หมายถึงว่าไงฮะหนึ่งมีบริการขนของให้ไม่ว่าจะขนของขึ้นรถหรือขนของโลจิสติกนะฮะเอารถเนี่ยไปส่งถึงหน้าร้านนะครับ มีบริการในเรื่องของการจัดหน้าร้านโชห่วยให้ บริการในเรื่องของการทำโปรโมชั่นร่วมกับซัพพลายเออร์ดันไปถึง ร้านค้าปลีกปลายทาง มีบริการในเรื่องของการติดตั้งหรือส่งเสริมให้ธุรกิจค้าปลีกนะครับติดตั้งเครื่องที่เรียกว่า e-post ครับหรือบาร์โค้ดนั่นเองยิงและสามารถรู้ตัวเลขได้ว่าขายสินค้าอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็สอนค้าปลีกให้บริหารสินค้าของตัวเองทั้งสินค้าที่อยู่หน้าร้านตั้งโชว์นะครับก็คือเอาพื้นที่ตั้งโชว์ของร้านค้าปลีกให้ match กับสินค้าที่ขายดีสินค้าที่ขายดีมีพื้นที่โชว์เยอะสินค้าที่ขายน้อยมีพื้นที่โชว์น้อยแล้วก็มีสต็อกน้อยนะครับซึ่งเนี้ยธุรกิจค้าส่งจำเป็นจะต้องเข้าไปเป็นพี่เลี้ยงครับไม่ใช่ขายสินค้าอย่างเดียวจะต้องพ่วงในเรื่องของบริการส่งบริการจัดหน้าร้านบางธุรกิจค้าส่งนะเข้าไปถึงการบริการตั้งราคาให้กับโชห่วยเปิดใหม่ นะฮะเพราะพูดถึงก็ขายแบบ แพลตฟอร์มเลยครับยกเครื่องทั้งหมดนะฮะ รวมถึงเวลามีรายการพิเศษร่วมกับซัพพลายเออร์ก็เอารายการพิเศษเนี่ยไปจัดที่หน้าร้านค้าปลีกในพื้นที่โชว์ของร้านค้าปลีกด้วยนะครับมันธุรกิจค้าส่งจะเปลี่ยนตัวเองนะครับจากการบริหาร สินค้านะอย่างเดียวเป็นเรื่องของการบริหารความสัมพันธ์กับร้านค้า บริหารเพื่ออะไรฮะเพื่อทำให้ร้านค้าที่ประสบความสำเร็จ มีความสำคัญยังไงครับในการบริหาร สินค้าในอดีตเนี่ยนะครับ ของธุรกิจค้าส่งเราเรียกเป็นการบริหารเดินหน้าครับบริหารว่าจะซื้ออะไรก็ขึ้นกับแรงผลักดันของซัพพลายเออร์ฮะว่าจัดรายการอะไรก็ซื้อตุนไว้เยอะหน่อยแล้วก็ผลักดันตัวนี้ไปยังร้านค้าปลีกแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วครับต้องดูความต้องการของร้านค้าปลีกในพื้นที่ต้องการอะไรรู้ได้ไงครับรู้จากตัวเลขที่ร้านค้าปลีกซื้อครับเพราะจะต้องมีโปรไฟล์การสั่งซื้อของร้านค้าปลีกครับว่าเขาสั่งซื้อประเภทของกินของใช้อะไร แล้วก็มารวมคำสั่งซื้อครับรวมคำสั่งซื้อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตัวเองมีหน้าที่เอาความต้องการในพื้นที่เนี่ยครับไปสั่งซื้อต่อจากซัพพลายเออร์มันขบวนการบริหารสินค้าจะบริหารย้อนกลับครับจากความต้องการปลายทางครับ มาบริหารสต็อกถ้าสต็อกขาดจะต้องมีการบริหารออเดอร์สั่งไปที่ซัพพลายเออร์ครับขบวนการบริหารย้อนกลับหรือ backward เนี่ยนะครับเป็นกระบวนการที่สำคัญที่เรียกว่าเป็นกระบวนการเติมเต็มสินค้าครับเพราะจุดสำคัญของธุรกิจค้าส่งจะต้องบริหารทั้ง3ค้าให้ดีก็คือบริหารคู่ค้าบริหารสินค้าที่ตัวเองซื้อมาจากคู่ค้าแล้วก็บริหาร ร้านค้าความสัมพันธ์กับร้านค้านะเพื่อให้ร้านค้าสามารถสนองความต้องการของผู้ซื้อ ที่เป็นลูกค้าของโชห่วยได้อย่างได้ถูกต้อง ตรงตามเวลาที่ต้องการเทศกาลสินค้าถูกต้องราคาถูกต้องโปรโมชั่นถูกต้องครับ
ครับนี่คือทั้งหมดของรายการสังเวียนธุรกิจ Business Fighting สัปดาห์นี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ facebook.com นะครับ search หาคำว่าสังเวียนธุรกิจ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าลาแล้วครับ สวัสดีครับ